มาดูกันนะครับ เกมนี้ เป็นด่านทะเลทราย เป็นเกม เป็นด่านที่เราชอบนะครับ เกมแรกของวันนะครับ มาดูกันว่า จะได้กี่คิว และจะไปถึงไหนกัน มาดูกันนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการ อัดคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ น่าจะมีตัวลงนะครับ หมู่บ้านโน้นนะครับ มาดูกันครับ มีตัวจริงๆครับ ของเรายังไม่พร้อมนะครับ น่าจะเห็นผมแล้วนะครับ ใจเย็นครับ รอเพื่อนก่อนครับ ถ้าเปิดตอนนี้เราเสียเปรียบแน่นอนครับ เพื่อนมาแล้ว อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยครับ ออกไปล่อครับ เปิดมา โอเคครับ เขาเปิดมาเราล่าหัวง่ายนะครับ มีตัวนะครับ ถอยแล้ว น่าจะมีตัวอยู่ในนี้แล้วครับ อ้าว มีตัวจริงด้วยครับ โอ้ เพื่อนรัดคิวครับ ไม่ได้คิวเลยครับ เพื่อนเอาไปก่อน น่าจะมีตัวมาเรื่อยๆนะครับ เราต้องรีบฟาร์มของครับ อ้าว มีตัวครับ อยู่ข้างบนเรานะครับ แบบนี้ก็สวยอยู่นะครับ
Double kill.
เราต้องรอจังหวะนะครับ ขอซองยาว ตรงนี้เราได้สองคิวแล้วนะครับ เราเล่นเปลี่ยนมาเป็นซองยาวดีกว่าครับ อ้าว มีตัวใหม่ครับ อยู่ข้างบนนี้ครับ มันน่าจะหนีแล้วครับ น่าจะอยู่ในตู้นะครับ จริงๆด้วยครับ วิ่งออกอย่างนี้ก็สวยสิครับ
Triple kill.
เพื่อนเราบอกมีตัวมาอีกแล้วนะครับ เจอแล้วนะครับ สองตัวเลย ดูกันครับ เอาวิ่งมาอย่างนี้หัวแตกนะครับ เรียบร้อยครับ
Quadra kill.
เรียบร้อยไปหนึ่งครับ โอ้ซองยาวเป็นระยะครับ โอ้ เกือบตายครับ ยิงมันไม่โดนนะครับ ดีนะเพื่อน มาทันนะครับ เข้าวงนะครับ วงเมื่อกี้เราได้มาสี่คิวนะครับ เพื่อนไปก่อนนะครับ มาดูกันครับ ไปเรื่อยๆครับ ขึ้นที่สูงจะได้เปรียบนะครับ ด่านทะเลทรายมันดีตรงนี้ครับ มีปืนสลิงครับ ถ้าไม่มีปืนสลิงเล่นยากนะครับ ปืนสลิงจะเล่นง่ายมากเลยครับ เราต้องหาขึ้นอยู่ที่สูงไว้เลยครับ นะครับ ยิ่งสูงยิ่งดีครับ ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ ขึ้นไปอยู่วงกลมน่าจะยิงง่ายกว่านะครับ จานดาวเทียม เราน่าจะดักยิงคนได้สองฝั่งเลยครับ มีตัวครับ รอจังหวะ เราได้เปรียบครับ อยู่ที่สูง ได้เปรียบอย่างนี้นะครับ ขึ้นที่สูงได้เรารอยิงอย่างเดียว น่าจะมีตัวใหม่นะครับ ที่เดิมครับ เดิมน่าจะมีตัวมานะครับ อ่ารอให้วอแตก
Unstoppable!
ได้มาอีกคิวแล้วครับ ไปแล้วครับ วงมาแล้วครับ มีตัวยิงมานะข้างล่างครับ อยู่ตรงคอนเทนเนอร์ข้างล่างเลยนะครับ เพื่อนเรายังไม่เห็นนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์ครับ รอเข้าวงครับ จังหวะนี้เราต้องรอเข้าวงอย่างเดียวครับ รอเข้าวงครับ
Age.
เจ็ดคิวแล้วนะครับ รอยังว่าครับ รอกันครับ เรียบร้อยครับ
Killing spree.
อยู่ข้างล่างนะครับเหลือสองตัวครับ มีปืนสลิงนะครับ เราจะลงแบบไม่เสียเลือดนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะเอาที่หนึ่งได้เปล่า ที่หนึ่งจะได้เปล่าครับมาดูกันเอาคนละตี้ด้วยนะครับ เอาเพื่อนเราล่วงแล้วครับ เรียบร้อย ดูครับหนึ่งหนึ่งครับ ดูครับมาดูนะครับ จะชนะได้เปล่า เขาน่าจะเห็นผมแล้วนะครับ
Killing spree.
เรียบร้อย